เผย หก สิ่งที่คุณต้องรัก HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ และ หนึ่ง สิ่งที่คุณต้องชอบมาก ๆ ก็คือสามารถใช้แอปพลิเคชัน LINE ได้แล้ว
และในตอนนี้การแจ้งเตือนของ LINE ที่หัวเว่ยพัฒนามาเป็นเวอร์ชันล่าสุด LINE สามารถแจ้งเตือนมายังหน้าจอของสมาร์ทโฟนแบบนี้ได้แล้ว และวิธีการติดตั้งง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ วิธีการติดตั้ง LINE ทำง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป Lighthouse จาก AppGallery ก่อนที่จะทำการติดตั้ง LINE ขั้นตอนที่ สอง เปิดแอป Lighthouse และเลือกอนุญาตตลอดเวลา ขั้นตอนที่ สาม ติดตั้ง LINE โดยค้นหาใน AppGallery แล้วกดติดตั้งได้เลย
สิ่งที่ สอง ที่คุณต้องรัก HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ นั่นก็คือแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์
ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากเลยจริงๆกับราคาและแบตเตอรี่ที่ให้มา นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็วด้วย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ หรือ Super Charge นั่นเอง
สิ่งที่ สาม เลยนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ดห้า นิ้วเลยค่ะ
ด้วยหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ไม่ว่าจะดู YouTube ดูซีรีส์ หรือจะเล่นเกมกับเพื่อน HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ ก็จะมอบความสนุกให้คุณอย่างเต็มที่
สิ่งที่ สี่ หน่วยความจำให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และยังสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก เมื่อใช้ Micro เอส ดี Card นะคะ สิ่งที่คุณต้องรักสิ่งที่ ห้า กล้องที่มาพร้อมกับ HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ ทั้ง สาม กล้องเป็น เอ ไอ Camera
กล้องหน้าให้ความคมชัดถึง แปด ล้าน เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหลังตัวที่ หนึ่ง Depth Camera สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ กล้องหลังตัวที่ สอง Ultra Wide Angle ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสอง กล้องหลังตัวที่ สาม High Res Camera สี่สิบแปด ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด
และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณต้องรักสิ่งที่ หก HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ มีสีสันที่สวยงามมาก มีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันค่ะ
Crystal Blue และ Midnight Black
อย่าลังเล มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ ที่ Jaymart ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ และช่องทางออนไลน์ที่ เจมาร์ทสโตร์ ดอท คอม